ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนักตกปลาด้วยกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่จากหนองโคตรฟิชชิงนะฮะ เป็นเหยื่อของพี่อ้วนนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับหนองโคตรฟิชชิง ขอนแก่นนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อของพี่อ้วนนะฮะ ผมวันนี้ผมมา อ่ามา test action นะฮะ ตัวนี้เป็นกบกระโดดนะครับ เหมาะสำหรับงานชะโดกับงานปลาช่อน อันนี้ผมมาที่หมาย เขื่อนลำปาวนะครับ สภาพหมายก็ อ่าเป็นน้ำเซินออกไปนะครับ อ่ากล้องจับไปดู ครับ แล้วด้านอ่าครับ เสร็จแล้ว <coughs> อ่ากล้องกลับมา ครับ และทีนี้ บริเวณแบบนี้ก็จะเป็น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นะพื้นหญ้าก็จะมีด้านหลังนี้จะมีสวนสัตว์ให้ดูด้วยนะครับ ที่เขื่อนลำปาว นะฮะ อ่าโอเคครับ จับกลับมาครับ ทีนี้เราจะมาดู action กันนะฮะ action ของกบ นะครับกบกบ กระโดดตัวนี้เห็นชัดเจนไหม ชัดเจนนะ
อืม
อ่าโอเคเห็นหน้าคนนะ โอเคนะอ่า นี่เราจะมาดู action กันนะครับ ว่ากบตัวนี้การทำงานของ action กบตัวเนี้ยเขาทำงานทำงานยังไงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นงานกระโดดนะงานปลาช่อนนะ ชะโดปลาช่อนนะครับทีนี้เรามาดู action นะฮะตัวนี้จะการเป็นกระโดดนะฮะกระโดดคือแบบ นะคิดว่าพับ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 อย่างนี้นะ พับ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 นะฮะอ่า ครับทีนี้เรามาดู action กันนะครับ อ่าโอเคนะ ครับ อ่าส่องกล้องซูมไป นี่นะครับ action นะฮะ action ของกบกระโดดตัวนี้นะครับ เห็นชัดเจนไหม นี่นะครับ งานชะโดนะครับ ครับ ดูนะครับ ตัวนี้โดดนะครับ โดดนะตัวนี้โดดพับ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  เอากล้องจับไปที่คนด้วยสิ โดดนะฮะโดดพับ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 นะฮะจะแหวกน้ำมาโดดพับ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  เป็นสำหรับงานสำหรับ ชะโดนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาปลาช่อนนะฮะสำหรับถ้าเป็นงานปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ นะ ให้เห็นคน ปลาช่อนนะฮะอ่าเดี๋ยวดู action ปลาช่อนกันอีกทีครับ อ่าเดี๋ยวกล้องจับไป นี่นะฮะ อ่าจับซูมเข้ามานี่ปลาช่อนนะครับ มาเรื่อยๆนะครับปลาช่อนไม่ต้องไม่ไม่ต้องรีบนะครับปลาช่อน เราก็ลอกมาธรรมดานะเรื่อยๆนะครับเนี่ยปลาช่อนนะฮะ จะได้อยู่ที่สอง action นะครับ ครับจะโดดมาเรื่อยๆนะ ครับ นี่นะปลาช่อนนะครับ แต่ถ้าเรา จะเรียกเราอ่าชะโดนะครับ เราก็จะเร่งเร็วนิดนึงนะนี่งานชะโด นะครับ นี่นะ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู action ใกล้ๆนะเดี๋ยวที่ บริเวณตรงนี้ก็กลับมาที่ นะ ผมจะให้ดู action ใกล้ๆตรงนี้ กลับไปที่เหยื่อครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะ นี่ครับ งานชะโดนะครับก็จับไปที่เหยื่อนะครับ นี่นะครับ ชะโดนะครับ โดดนะครับโดด โดดทีนี้แบบว่าพับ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 มานะ ไปงานชะโดงานอ่าปลาช่อนนะครับปลาช่อนมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ปัดมาเรื่อยๆครับงานปลาช่อน อ่าครับ โอเคนะครับ นี่นะครับปลาช่อนนะครับ อีกรอบนะครับ นี่นะครับปลาช่อนนะครับ ครับ สำหรับ ไปไหนล่ะ ตัวนี้ก็จะเพิ่ง วันนี้ภรรยาเขาไม่ใช่เป็นตากล้องเป็นคนที่แบบว่า จับจับไปอย่างนั้นน่ะจะไม่เป็น กาดกันสวะก็จะมีให้นะฮะ อ่าเป็นนี่นะครับกาดกันสวะ นะครับ จะมีให้ครบสมบูรณ์จะมีพลาสติกนะฮะหุ้มอยู่ที่ปลายเบ็ดนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะใส่น้อยใส่มากเป็นอยู่ที่ตามพอใจนะแต่คือให้ ผมแนะนำนิดนึงคือความหมายนะการวิธีใส่กาดนะครับ
หย่อนแสง
กาดนี้เรา ครับกาดนี้นะฮะ ก็ดึงซูมกลับเข้าไปเลย โอเคไหม
อืม
กาดนี่นะฮะเราพยายามอ่าไม่ต้องใส่ไปลึกนะฮะคือเหน็บไปนิดเดียวแค่นิดเดียว ถ้าเราเหน็บเข้าไปลึกเนี่ยคือความหมายว่าถ้าปลามันกัดนะฮะมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยหลุดนะนี่ถ้าผมเหน็บเข้าไปลึก เห็นไหมฮะจะไม่ค่อยหลุดนะครับ บางคนเอาไปใช้ว่าโอ้โหปลาไม่ติดเลย กาดนะ ให้เหน็บอยู่แค่นิดเดียวนะฮะกาดดูที่ปลายเบ็ดของเรานะครับแต่ถ้าเราเหน็บไปลึกเกินไป ตัวนี้มันสามารถที่เราจะหมุนเข้าไปได้นะครับ ให้ดูชัดๆนะฮะ กาดพลาสติกตัวนี้เราจะหมุนเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ หมุนเข้าไปนะฮะแล้วเราก็จะมาเทียบอยู่ที่ปลายเบ็ดของเราว่า อ้าว ลึกไหม อ่าไม่ลึกมากน้อยเพียงใดฮะเราก็เหน็บไปนิดเดียวก็พอนะฮะ ถ้าปลามันกัดนะครับถ้าเหน็บถ้าเราเหน็บไปนิดเดียวคือปั๊บมันก็จะหลุด นะ ก็ จะติดปลาง่ายขึ้นกบตัวนี้นะฮะพิเศษสุดของมันนี่ กบตัวนี้ฮะ ข้างในนะครับจะมีเสียงนะครับ นี่นะครับ จะมีเสียงด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะมีเสียงในนะเรียกร้องปลาชะโดได้ดีมากเลยครับเนี่ย นะ สินค้าตัวนี้จะมีอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ หนองโคตรฟิชชิ่ง วันนี้ผมมา test action อยู่ที่ เขื่อนลำปาว สภาพหมาย ตอนนี้เราผมเองผมยังไม่เข้าหมายจริงเพราะแดดร้อนมากปลาคงไม่กัดหรอก <laughs> นะโอเคนะเดี๋ยวประมาณอีกช่วง บ่ายสามโมงหรือสี่โมงเย็น ผมก็จะไปเข้าหมายจริงวันนี้เช็คเรามา test action กันแค่นี้ก่อน นะ ฝากด้วยนะครับ โดดโคตรๆครับหนองโคตรฟิชชิ่งขอบคุณครับ คัดเลย